รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี VCD นะฮะ ตัวนี้เขียนว่า ดี วี ดี นะฮะ แต่ว่าผมลองแผ่น ดี วี ดี แล้วไม่อ่านเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ นะฮะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ด้านหลังจะมี ช่องเสียบสัญญาณภาพเสียงนะฮะ แอล อาร์ แล้วก็รูไมค์นะครับ ด้านหลังรูไมค์เป็นรูใหญ่นะครับ นะฮะ ตัวนี้ถ่านแปดก้อนไม่ได้ลองให้นะฮะ ถ่านไฟฉายล้างถ่านสะอาดครับ ถ่านเราไม่พอนะฮะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับ แทบไม่มีรอยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวทดสอบอระบบ ซี ดี ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบแผ่น ดี วี ดี ให้ดูก่อนนะว่ามันไม่อ่าน มันเขียน ดี วี ดี นะ แต่มันไม่อ่านแผ่น ดี วี ดี ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ วี ซี ดี อ่านนะครับ เดี๋ยวผมลองแผ่น ดี วี ดี นะครับ เลื่อนลงมา ดี วี ดี ฟังก์ชันอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้หน้าจอที่ต่อออกในสัญญาณนะครับ สัญญาณภาพ พอดีผมไม่มีจอที่จะเทสให้ มีแค่จอตรงนี้นะฮะ มันติดครึ่งเดียวนะฮะ ให้รู้ว่า ต่อออกจอได้นะครับ นะฮะ นี้ ดี วี ดี นะครับ ขึ้นโหลดนะครับ แผ่นหมุน แต่ขึ้น no disc นะครับ นี่คือ ดี วี ดี นะฮะ อันนี้รีวิวตามจริงนะครับ ต่อมา วี ซี ดี นะครับ ตัวนี้เป็น วี ซี ดี นะครับ วี ซี ดี Disc นะตัวนี้จะอ่าน วี ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ Disc แผ่น Disc นะครับ อ่านหมดนะฮะ ยกเว้น ดี วี ดี นะฮะ ที่เขียนว่า ดี วี ดี แต่ไม่อ่านนะครับ Disc เอ็ม พี สาม วี ซี ดี อ่าน อันนี้ วี ซี ดี นะครับ ใส่แผ่นปุ๊บอ่านนะฮะ สังเกตจอนะครับ อ่า อ่านปกตินะครับ โลโก้ อาร์ เอส ขึ้นนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ วี ซี ดี นะครับ อ่านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น tuner วิทยุนะฮะ ฟังก์ชันวิทยุ ส่วนฟังก์ชันที่เลือก ซี ดี ดี วี ดี ตรงข้างล่างสุด ตรงกลางจะเป็นเทป ข้างบนสุดจะเป็นวิทยุ อันนี้เป็น volume นะครับ นะฮะ อันนี้ผมขอปิดเสียงนะว่าติดลิขสิทธิ์นะ นะฮะ ให้ดูว่า เล่นได้นะครับ แล้วก็มีภาพขึ้นนะ ให้รู้ว่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือ วี ซี ดี นะครับ กด play เนี่ยฮะ เล่นแท็กที่สามนะครับ ออกหน้าจอปกตินะครับ ผมขอปิดเสียงนะครับว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนฟังก์ชันฝั่งนี้เดี๋ยวอธิบายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นลายไม้นะฮะ สวยลายสติกเกอร์ไม้นะครับ เป็นเทป เทปนี้เป็นสองหลุมด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะ เทปเป็นสองหลุมนะครับ อันนี้ วี ซี ดี นะครับ นี่ฮะ เป็นคาราโอเกะนะครับ ต่อออกจอได้นะครับ ลอง next track แท็กสี่นะครับ แท็กสี่ขึ้นนะครับ อ่า ครับ เอ็ม พี สาม ก็อ่านนะครับตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ VCD นะครับ ต่อไปเป็น ซี ดี Disc หรือว่า เอ็ม พี สาม นะครับ อ่าน เอ็ม พี สาม ก็อ่าน ผมได้ test ให้แล้วนะ เอ็ม พี สาม ส่วนตัวนี้เป็น Disc นะครับ หน้าจอออกปกติหมดนะฮะ ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ volume นะ หูฟังเสียงออกปกตินะครับ พอมันอ่านมันจะขึ้นคำว่า Studio ตรงนี้นะ เอส ที นะครับ กด Play นะครับ บางทีต้องกด Play แรงๆหน่อยนะ ปุ่ม Play นะนะครับ Play Pause เนี่ยบางทีต้องกดเน้นๆลงเนี่ยถึงจะ pause ให้นะ Play นะครับ เนี่ยฮะ Play Pause ได้ปกตินะฮะ แต่บางทีต้องกดเน้นๆหน่อยนะฮะ อันนี้ next track นะครับ stop อะไรได้ปกตินะครับ next track นะครับ นะฮะบางทีต้องกดเน้นหน่อยนะ ปุ่ม ปุ่มมันค่อนข้างฝืดนะครับ อาจะอธิบายปุ่มนะ ตรงนี้เป็น play pause with ซี ดี นะครับ นี่ stop นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชัน ซี ดี พวก reverse นะครับ อันนี้เป็น balance ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะฮะ อันนี้ balance นะครับ อันนี้อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับ speed ของเทปนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทปนะฮะ อัดจากเทปสู่เทป อัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ หน้าจอติดปกตินะนะฮะที่ต่อออกนะครับ อ่าทดสอบฟังดูนะฮะ เทปเลื่อนมาตรงกลางนะฮะ ปิดเครื่องก็เลื่อนมาตรงกลางนะครับ กอขวา เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะ นะครับ นี่ฮะที่อ่านเมื่อกี้นะ เสียงมันจะเบาเพราะว่า ซี ดี มันเสียงเบานะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นวิทยุนะครับ เลื่อนมาบนสุด tuner อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเราเลยนะครับ ได้ทุกคลื่นนะ
แล้วก็สองพันเจ็ดถึงสองพันสิบสี่คือ
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
อันเนี้ย
Play บวก record นะครับ
คุณผู้ฟังสามารถเข้ามาดูได้ใน
เครื่องนี้ฟังก์ชันเยอะนะฮะย้ำว่าไม่อ่านแผ่น
เว็บไซต์ของสภาองค์กรผู้บริโภคได้เลยหรือดูได้ที่ไปเช็ครถยนต์ของตัวเองที่ carback
ดีวีดีนะอ่านแต่ จะอ่านวี ซี ดี เอ็มพี สาม แผ่นดิสนะฮะ ดิสกราฟิกก็อ่านนะครับ
com ก็ได้นะคะ
นะฮะ
หรือกรมขนส่งทางบกหรือโทรไปที่ศูนย์
ระบบเสียงดีฮะระบบเสียงดี สภาพเครื่องสวยนะครับ
แปดยี่ห้อนี้ที่
เลื่อนมาตรงกลางเทปนะครับกอขวากอซ้ายกับขวาเต็มระบบทั้งสองหลุมนะ
ได้เลย หรือดูได้ที่
นะฮะที่อาจจะวิทยุนะครับ
ไปเช็ครถยนต์ของตัวเองที่ carback
ต่อไปนะฮะ test ระบบเทปนะครับ หลุม A นะ
宮
กอซ้ายนะครับ ซ้ายขวาได้เต็มระบบเลยขวานะครับ เดี๋ยวจะอัดจากเทปสู่เทปนะครับ ปรับเทปได้นะ นะครับ ถ้าเล่นถ้าเราเคเล่นเทปอย่างเดียวไม่ได้อัดเนี่ยจะปรับได้
宮へ参ったと。
ทดสอบลองฟังดูนะครับจะอัดจากเทปสู่เทป นะที่อัดจากเทปสู่เทปนะครับ
宮へ参ったと。
อ่านะครับเดี๋ยวทดสอบฟังเทปทีละหลุมนะหลุม A ก่อนนะครับ
なんというて
เทปก่อนหน้าก่อนหลังเต็มระบบใช้งานเต็มระบบทั้งเครื่องเลยนะฮะไม่อ่านแค่แผ่น ดี วี ดี อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะปรับ speed ตัวนี้ปรับ speed เทปนะ เนี่ยปรับให้ช้านะครับปุ่มนี้นะครับปรับ speed เทปนะครับย้ำนะฮะ ไว้ตรงกลางมันจะดังกึกทีหนึ่งเนี่ยก็คือ balance ก็คือเสียงจะ มาตรฐาน ถ้าจะให้เร็วเลื่อนมาทางขวานะครับ นะฮะ อ่าต่อไปทดสอบหลุม B นะครับ ปรับได้ทั้งสองหลุมนะนะฮะช้าเร็ว แต่อยู่ตรงกลางจะเป็นมาตรฐาน
山には山の憂いあり、海に
เสียงดีมากนะฮะนะฮะเป็นระบบเสียงสเตอริโอ
は
surround นะ
悲しみや。まして心の花園に。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ